มื้อนั้นเพิ่นว่าจะเอาไปท่าแร่สามตัวมื้อเอาไปนั่น
เออ
มวยรถน้อยมันก็หักขิมแล้วมันนอนขึ้น
ข้ามาเราได้แล้วเนาะ
เออเที่ยวขึ้นแบบไหนวะขึ้นอยู่ผู้เดียว เอารถหกล้อเราไปวะ
แม่เรา6 ล้อดีกว่า
เออหกล้อมันกัดบ่เสียงเห
ระวังเตือดไป6
ครับ
ล้อ
แม่น
ข้างไป
สูง154เนาะตัวนี้เนาะ
ประมาณนั้น
154
มีแห้งแน่ถือเนาะ
โอ้ย
154 มันมีเหี้ยครับ
มันยังเบียร์นี่แหละมันยืนนี่ถีบอยู่นี่แหละมันเอียงข้างจะถีบ ว้ายไม่ถีบไปจังไหน
บ่ เขา เพิ่นเคยอันนี้เด้
ดึงไป
เคยอันเขาฉีดน้ำพร้อมนะ
มีหมดแล้วล่ะ
กว้าง นะครับ
ก็มา
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
กูยากินยาพิษอยู่ไป
นะครับ
เอา13น่ะเดี๋ยวขึ้นรถมานำ
ให้มันเลี้ยวไป ให้มันเลี้ยวไปบ่
เดี๋ยวไปเหลือเงินอยู่13,000บ่14,000นี่แหละ
ยาดิ
ใหญ่เบิดกูบาทเด้อมันเหลือแต่เงินร้อยซะนี่
เอาไว้ ตะเวนเอ็ดใช้เอ็ดเอาสิ ใช้เอ็ดเอาสิ
เขาข้อเก่าบ่
ใหญ่คัก เบิ่งบักลาเบิ่ง
ไม่แล้วมือหัวเขานี่ละ เลี้ยงไปเพื่อเคาะนี่แล้วมันยังดึงหมูมา มันจะได้กำไรตัวนี้แหละตัวผ้าดึงหมูมา ว่าซื้องูอัน ยุค7,500นั่นน่ะ โอ้ได้คุ้มได้โห
ตัวมันใดใดเนี่ยเอ็ดเหนือเนาะ
มันจะไม่ได้ขายแต่หมูมันมาได้เอา
โอ้
มาได้หมูมัน
ได้เอา
โอ
ตัว7,000 8,000เลยงูไปได้เป็น 10มันเป็นตัวผ้าหมา
้ มันเป็นตัวผ้าหมัน มันแห้งคักแล้ว
ได้เลยฮะ
ขายไม่เองก็คือบ่ไหว
โอ้ย
โย่มันเรียกขาย
เอามือขายก็ได้กำไรหมื่นกว่าบาท มือขายมันก็ ราคาอยู่ตรงเท่าไหร่ฮันน่ะ
โง่นะ โง่ทั้งใหญ่บ่มีบ่โอน 40,000 50,000 60,000เอาเบิดว่าแต่ใหญ่
โอ้โหแต่ใหญ่เนาะ
เออใหญ่แก่
โอ้ย
โอนไดต้องโอนได
แม่เข้าใจ
เออ
ต้องเริ่ม
โอ้ยโอนเลยแล้วเริ่มไม่เอาได
เริ่มจิ๊ดๆแหละ
ตันตึกเห็นที่บอกค่อยลงเมื่อวานนี่ นั่นแหละต้องโอนนั่นแหละ
ไปพอละ มันโดนละ
แห้งแล้วบัดนี้มันอาบน้ำแล้ว
ให้คนนั้นอยู่ดอก
ของเคยอาบน้ำ
เอาให้ มาสี่ขวัญให้เขาเนี่ย ขวัญข้างหน้านี่ ดูขวัญข้างหน้านี่นะ วอนี่ตัวย่างมาทั้งพี่
ตัวนั้นมีอะไรได้ คือถ้าเขาคือมัน
ขวัญหน้า ข้างขวา ขวัญใต้ตา ตรงนี้ป่ะ ขวัญ ข้างตัว ตรงนี้ ทั้งสองข้างเนาะ ข้างหลังมีบ่ บ่มี เอาหาเบิ่งขวัญหมันเพิ่น เอา
ข้างมีสองข้าง
เออเอาออกมาผีจังหน่อยก็ได้
ข้างหลังไม่มี
ฮะ
ควายใหญ่นี่ผมมีควายย่างอัน
เปิดประตูให้ผมเนี่ยไอ้
ฮะ
เปิดประตู
นี่
อ๋อสองข้างตรงกันแล้วก็ขวนหน้า อยู่ใต้ตาข้างดิง เอา โอเค ไปจุงเบิ่งกันนะเฮ้ยจุง สมใจอยาก สมใจอยากแล้ว โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่ใหญ่อีหลีตัวนี้ น้ำหนักว่ามันเกือบตันแต่บ่ถึงดอก ไปลูกไปขึ้นรถ ไปบักละได้ตัวแล้วกลับบ้านได้ ตัวใหม่ค่อยว่ากัน ไปบักละไป ไปไปโบไป ไป
ไปแล้วขึ้นรถไปไป
ไปบักละไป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 
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไป
มาขอแลกขอแบ่งน้ำพอเพิ่นนะครับ
ไปไปมันโชคมันหมานเด้อดูเด้อ
ไปบักละไปไปไป
ไปคนที่ได้กำไรหลายๆ
ไปมันได้กินหัวอาหารไปบักละไป เพิ่นเลี้ยงมาหลายปีแล้ว เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมบักละไป ไงตัวนี้คอ
โอเคโอเค
ไปก้าวละก้าวพูด ขึ้นรถโยนเพราะเป็นยัง
รถจะงอก เฮ้ย
ไปไปขึ้นไปบักละไป
จ้ามันละชุดชุดตันฝ่าย
บ่ถึงดอก
ไปเชื่อสองเอาเชื่อเด้อ นี่ตายเขารถโรดิปีนพอดีอ่ะ ง่ายอยู่กันนี่เลยโย่
ซ่อนเสียงนะ ซ่อนเสียงกัน
เชือกก็คือสั่นก็แล้วมันมาของเขาเท่านั้นเด้ ไม่ใช่ละเปลี่ยนถือมามันไม่ได้ดีได้ดองกูได้มา
ใหญ่ครับตัวนี้
ยืนนิ่งเลยเด้
เป็นเงาพี่น้อง เสียโลดจัดของใหญ่อีกแล้ว จักใหญ่บ่ใหญ่มือนี่ จนสุดรถ เฮ้ย ไม่ธรรมดา
ต่อท้ายเด้มันต่อท้ายโว้ย
เอาหญ้าขึ้นหัวรถเลยเฮ้ย รถ เอาไปให้มันกินน่ะล่ะ
เอาใส่ใส่หลังข้างหน้าพอโยนข้างหน้า
หัวรถหมดเลยเฮ้ย
หยุดเจอทางหน้าผมได้ทางหน้าหลังมันเรียบได้
เรียบแล้ว
ได้บ่
ไอ้สู้ขึ้นไปแน่ไอ้สู้ มัด
ได้บ่ได้ละ
บอจะมัดนะขึ้น
มัดบ่
มัด
มัดเด้
มัดไว้มันละตก
มัดอยู่บ่
มัดแหละ
มัดแล้วเนี่ยลากมันไว้
<laughs> มันตกได้เอาฟางมาให้เนี่ย
เดี๋ยวเชื่อได้นะ
นี่แหละผมมักเท่านี้แล้ว มาหากันก็คือไม่ได้ซื้อได้เล่เดี๋ยวนั่นนี่แหละ
ปั่นกันไอ้ลังเอ้ย
ครับ มาเบิ่งควายเถิกลำนะครับ เป็น
ครับ มาหากันเรื่องได้ที่เวิร์ปั่นให้เขาว่าเช่าว่าส่งไปมู่
ตัวแก่ๆนะครับ
ปั่นเรื่องคุณส่งทางตัวมันจะไม่เสียใจกันว่ะ
แบ่งกันปั่นกัน
มารถพวกว่าจอดสำราญผมมีปั่นกันมันไม่ได้ว่ะ
ตัวนี้ก็แก้ดีนะครับ แต่อันโบอ้วนนะครับตัวนี้ โอ้สุดยอดตัวนี้